วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ แปลงมันที่ปลูกไปช่วงเดือน กุมภา ก็ ฝ่าแล้งครับปีนี้ฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอ่อก็ ฝนตั้งแต่ปลูกตอนนั้นคลิปก่อนที่ตั้มลงไปก็คือตอนปลูกมันมีฝนอยู่นิดนึงทีนี้ก็มันก็ทิ้งช่วงไปเลยนะครับ ก็ ทำให้ บางบางส่วนเนี่ยก็เกิดไม่ค่อยดีนะครับ ก็มีคำถามมานะครับวันนี้เลยมาทำคลิปตอบว่า พอมันโดนแล้งเยอะๆน่ะมันมีพวกแมงพวกเพลี้ยมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจะทำยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตั้มจะบอกเทคนิค ปลูกมันฝ่าแล้งนะครับ ให้มันทนแล้งได้ดีนะครับ ก็โซนนี้เป็นหินดินหินเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็เขาก็จะเกิดดีได้อยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่า โซนไหนที่เป็นดินเหนียวนะโซนนู้นประมาณสองไร่ตรงนู้นนะครับ ก็จะตายเยอะหน่อยเพราะว่า คือดินมัน ไม่ร่วนทีเนี้ยมันเก็บความชื้นได้ไม่ดีนะครับ มาดูเรื่องแมลงกันนะครับ ก็ แต่ได้ทำหลาย หลายคลิปนี้หลายปีแล้วครับ เรื่องแมลงเนี่ยคือไม่ต้องไปใช้ยาอะไรทั้งนั้นนะครับ เนี่ย พอแล้งมาปุ๊บพวกเพลี้ยไฟพวก แมลงต่างๆ มันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงเนี่ยพวก พวกไรแดงพวกนี้นะครับ มันชอบลง ไม่ต้องไปพ่นยาให้เสียเงินครับเพราะว่าพ่นไปเดี๋ยวมันก็มาอีกรอให้ฝนมาอย่างเดียวครับเนี่ยแล้วก็อัดปุ๋ยเลยนะ ยอดใหม่มาเนี่ย ยอดข้างบนเนี่ย แมลงเขาจะไม่มีนะครับ หายไปเองนะครับโดนฝนหายเอง ช่อใหม่มาจะไม่มีก็อันนี้ก็โดนฝนครั้งที่สองก็ถือว่าโอเคขึ้นครับ อ่าก็พ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ถามมาอีกครับ เรื่องพ่นยาฆ่าหญ้านะฮะว่ามันเล็กเนี่ยพ่นได้ไหม ก็ เนาะสำหรับใครที่ใช้เป็นรถไถหรือหรือจะใช้ถากไงก็ก็แล้วแต่สะดวกนะครับแถวบ้านก็ยังใช้ยาฆ่าหญ้าอยู่ นะครับ แต่ว่า ยาปีนี้รู้สึกประสิทธิภาพ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลย <laughs> เหมือนกับเอ่อลดลดลดประสิทธิภาพยาลงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูไป ก็ แนะนำนี้ครับว่ามันเล็กมันก็พ่นได้นะตอนนี้มันก็มีไกลโฟเซตนะครับกับกลูโฟซิเนตเนาะแต่กลูโฟซิเนตนะ สี่ลิตรตอนนี้มันพันเอ็ดแล้วอะ <laughs> นะส่วนไกลโฟเซตก็หกร้อยกว่าแต่ว่า เหมือนประสิทธิภาพเขาจะบีบให้เราใช้ตัวแพงตัวแพงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละคือ ใช้เท่าเดิมมันไม่ค่อยตายแล้วนะครับ ก็แนะนำผสมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถามว่ามันมันชะงักไหมถ้ามันโดนเนี่ย อ่าถ้าเป็นพาราควอตคือเผาไหม้ตัวเดิมเนี่ยโดนต้นน่ะมันจะ เป็นแผลแล้วก็ค่อยๆแห้ง แล้วมันจะหักนะฮะแล้วแล้วมันก็จะตายนะครับทีนี้ อ่าตอนนี้มันไม่มีขายแล้วเนาะตัวพาราควอตอ่ะ เราก็ใช้ได้สองตัวก็คือกลูโฟซิเนตกับไกลโฟเซตโดนต้นไม่เป็นไรครับแต่กรณีโดนฉีดโดนใบเนี่ย ถ้ามันโดนเยอะมันก็จะ ยอดเหลืองนะครับแต่ถ้าโดนนิดเดียวไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าไม่ยอดเหลืองก็พ่นปุ๋ยทางใบไปนะครับ ก็แนะนำพ่นพร้อมตัวนี้เลยครับฮิวมิกอ่าอ่าซากยังอยู่ไปดูกันดิ คือตัวนี้มันจะปรับสภาพดินให้ดินร่วนซุยนะครับอ่าแล้วก็ปรับค่า พี เอช ดิน นะครับ ผสมปุ๋ยไปพร้อมเลยครับตามใส่ไปเลย สิบห้าศูนย์กระตุ้นรากนะครับ ตัวนี้เป็นฮิวมิกนะครับ คือไม่ต้องกลัวว่า เอ่อพ่นยาฆ่าหญ้าน่ะ มันจะ มีผลกระทบกับหัวมันมันไม่โต คือเอาเอาเรื่องหญ้าให้มันอยู่ก่อน เพราะว่าถ้าคุมหญ้าไม่อยู่นะครับ มันก็คือผลผลิตเสียหายนะครับ แล้วก็แก้ไปในตัวเลยเนี่ยใส่ฮิวมิกไปเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยไปพร้อมเลยนะครับ ตามที่ตามแนะนำก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ไม่ต้องกลัวว่ามันเล็กพ่นได้ไหมแปลงนี้ถามว่าก็พ่นยาอย่างนี้แหละ ตั้งแต่มันเล็กๆเนี่ยนะ ผลผลิตมันก็ได้อยู่หกตันนะฮะเออก็ถือว่า โอเคอย่าไปซีเรียสนะครับ เหมือน เป็นโควิดแล้วกินฟ้าทลายโจรอะไรประมาณนี้กินยาประมาณนี้แล้วมันไปทำลายไตไหมมันก็นิดหน่อยนะครับอืมเอายายาให้มันอยู่ก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นคงเป็นเรื่องของการพ่นปุ๋ยทางใบ นะครับ เพราะว่าฝนก็เริ่มมาแล้ว ก็ถ้าเราปลูก ก่อนได้มันก็จะต้นโตเงี้ยครับ ก็เหลือแต่ลงหัวแหละ แต่ว่าถามว่า ปีนี้ฝนมันไม่ดีค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ จริงๆมันต้องสูงกับเท่าเอวแล้ว แต่ก็ยังดีนะฮะที่มันมันมันรอดแล้งมาได้นะครับ ก็ไถไถให้ดินละเอียดนะครับ ไถสักสองรอบมันแหละ ถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ยกล่อง นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตามจะอัปเดตคลิปหน้าชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับ สวัสดีครับ